ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ชาริสม่า456 อีกครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่าทุกท่านจะสบายดีนะ และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาลงคลิปช้าค่ะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะชามีคิวดูดวงเต็มทุกวันเลยค่ะ และในเดือนนี้นะจะมีดาวย้ายทั้งหมด 5 ดวงด้วยกันค่ะทุกท่าน มีดาวพุธ ดาวศุกร์ พระเกตุ ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ และสุดท้ายก็เป็นดาวพุธอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือดาวพุธเนี่ยเขาจะย้าย 2 ครั้งเลยนะคะ ในเดือนนี้ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเลยค่ะ มีทั้งพลังงานที่ดีๆ และสิ่งที่ต้องระวังเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ชามีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้ท่านผู้ฟังทราบก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะ หนึ่งเลยค่ะ ช่องของชาเนี่ยนะคะทำนายดวงแบบลัคนาเป็นหลักนะ ซึ่งจะมาจากเวลาเกิดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำทำนายค่ะ จะแม่นยำและเฉพาะเจาะจงกว่าแบบราศีเฉยๆนะคะ หากคุณยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองค่ะ แนะนำเป็นอย่างมากเลยนะคะ ว่าควรไปตรวจลัคนาหาลัคนาที่แท้จริงของตนเองก่อนค่ะ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถใช้โปรแกรมที่ชาได้ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการตรวจลัคนาค่ะ ก็มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้เลยนะคะ และใครที่ทราบลัคนาตัวเองอยู่แล้วนะคะ สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ แอดไลน์ไปที่ @ซินแส หรือว่า @zinzae อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณใส่รายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณไปค่ะ วันเดือนปี และเวลาเกิดของคุณนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้คุณเนี่ยใส่โค้ดเชิญค่ะ เพื่อรับสิทธิ์ใช้โปรแกรมฟรี 30 วัน นานาที หรือว่า NANAT ค่ะ และกดส่งข้อมูลเพื่อผูกดวงนะคะ แล้วโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการประมวลผลค่ะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้คุณคลิกเข้าไปที่คำว่าอ่านดวงค่ะ คุณก็จะได้ทราบลัคนาของตัวเอง และนอกจากนั้นนะคะ คุณจะได้รู้พื้นดวงของตัวเองด้วยค่ะ เวลาที่มีดาวย้ายเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนค่ะ ให้คุณเนี่ยนะคะสามารถเข้าไปอ่านได้ค่ะว่าดาวดวงนั้นเนี่ยส่งผลกับคุณอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องที่คุณต้องระวัง พร้อมคำแนะนำอย่างละเอียด เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเท่านั้นเลยค่ะ และคุณสามารถมั่นใจได้เลยนะคะว่าโปรแกรมนี้ปลอดภัย 100% ค่ะ จะไม่มีการขอข้อมูลทางธนาคาร ทางการเงิน ไม่มีการขอเบอร์โทร หรือว่าเลขที่บัตรประชาชน แม้แต่ชื่อก็ไม่ถามค่ะ โปรแกรมนี้ค่ะ รับประกันความแม่น เหมือนมีซินแสมาดูดวงของคุณให้ด้วยตัวเองเลยค่ะ อีกเรื่องนึงค่ะ ช่องของชาเป็นการพยากรณ์แบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่ง จึงไม่สามารถตรงและแม่นยำกับคุณได้ 100% นะคะ ถ้าจะให้แม่นขนาดนั้นเนี่ย จะต้องเป็นการปรึกษาแบบส่วนตัวค่ะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เพราะแม้ว่าการดูดวงแบบลัคนาเนี่ยนะคะ จะเฉพาะเจาะจงกว่าแบบราศี แต่คนที่อยู่ลัคนาเดียวกันค่ะ ก็มีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ด้วยตัวแปรอื่นๆ เช่น เวลาเกิด ปีที่เกิด สถานที่ที่คุณเกิด เบอร์โทรที่คุณใช้ สภาพแวดล้อม รวมไปถึงความคิดและทัศนคติของตัวคุณเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ลัคนาเดียวกันก็ยังมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ช่องของชาค่ะ จะทำนายแบบตรงไปตรงมานะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ดาวพลังงานดี ชาก็จะบอกว่าดี แต่ถ้ามีเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ชาก็จะเตือนโดยตรงค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ รับฟังอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็ใช้สติค่ะ ในร้ายมีดี ในดีมีเสียนะคะ นั่นคือสมดุลของโลกใบนี้ และสำหรับใครที่ทราบลัคนาตัวเองอยู่แล้วนะคะ ขอเชิญไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือ ดาวพุธนั่นเองค่ะ จะย้ายในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนค่ะ ดาวพุธเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของการสื่อสารการพูดนะคะ การเดินทางการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการทำข้อตกลงต่างๆนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการขายออนไลน์ด้วยนะคะ อะไรก็ตามค่ะ ที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งโรคภัยค่ะ หรือว่าภาษาโหราศาสตร์จะเรียกว่ามรณะนะคะก็จะมีผลในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความเจ็บป่วยและการเดินทางไกลค่ะ ช่วงนี้นะคะ อยากจะให้ชาวเมษค่ะ ดูแลสุขภาพในช่องปากช่องฟันให้ดีนะคะ แนะนำว่าถ้ามีเวลานะคะ ให้ไปตรวจเช็คสักหน่อยค่ะ เผื่อว่าเจออะไรที่ผิดปกตินะคะ จะได้รักษาทันนะคะ หรือว่าแก้ไขป้องกันได้ทันเวลาค่ะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องขี้หลงขี้ลืมไม่รอบคอบสักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะคะ ถ้าไปอยู่ในบ้านที่ความหมายไม่ค่อยดีเช่นมรณะแล้วเนี่ยนะคะ หรือว่าโรคภัยเนี่ยนะคะ จะมีเรื่องของความขี้หลงขี้ลืม ความไม่รอบคอบ ความผิดพลาดทางด้านเอกสารเกิดขึ้นได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรื่องที่ต้องระวังก็คือความเจ็บป่วยนะคะ จากการเดินทางนั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เมษนะ มีเกณฑ์ที่จะป่วยง่ายมากๆเลยค่ะแต่สำหรับบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ตัวเองป่วย อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ คนรอบตัวญาติพี่น้องก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ถ้าไม่ป่วยนะคะ เขาเหล่านั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ ย้ำนะคะว่าแค่บางท่านเท่านั้น อาจจะได้รับข่าวร้ายนะคะ จากเพื่อนหรือว่าคนสนิทคนรู้จักนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ ชาเพียงแค่อ่านตามพลังงานดาวนะคะ ทางด้านดีของการย้ายของดาวพุธในครั้งนี้นะคะ ก็คือใครที่มีศัตรูคู่แข่งที่คอยขัดแข้งขัดขาหรือว่าคู่แข่งที่ทำงานของเรานะคะ คนที่เคยทำอะไรไม่ดีกับคุณนะคะ ช่วงนี้พวกเขาเหล่านั้นนะคะ จะมีอุปสรรคมีปัญหาจะแพ้ภัยตัวเองค่ะ ทำให้คุณเนี่ยนะคะ ถือไพ่เหนือกว่าโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ลำดับต่อมาเป็นดาวศุกร์ค่ะ จะย้ายในวันที่ 3 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ ดาวศุกร์นะคะ ส่งผลโดยตรงในเรื่องของการเงินและความรักค่ะ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเสน่ห์ของสวยๆงามๆ ของดูดีมีราคา พลังงานเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นความร่าเริงอารมณ์ดีค่ะ การทำตามความสุขทำตามใจตัวเองนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอุปสรรคหรือว่าอริค่ะ ก็จะมีผลในเรื่องการเงินและความรักโดยตรงเลยนะ ช่วงนี้ชาวเมษต้องระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงนะคะ เพราะรายได้อาจจะไม่ได้มากเท่าเดิม หรือมีค่าใช้จ่ายบางอย่างเข้ามาแบบไม่คาดคิดค่ะ แนะนำว่าให้เผื่อค่าใช้จ่ายตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะต้องหมุนเงินเป็นว่าเล่นเลยค่ะ แล้วก็อาจจะเกิดสถานการณ์เงินช็อตได้ด้วยนะคะ ในด้านความรักนะ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันได้ค่ะสำหรับคนที่ไม่โสดนะ แต่ก็ไม่ใช่กับทุกคู่ค่ะสำหรับบางคู่นะคะ คนรักของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาส่วนตัวเนี่ยมาให้คุณเนี่ยช่วยแก้ไขหรือว่าปรึกษานะคะ ช่วยกันคิดยังไงแล้วเนี่ยนะคะ ถ้ารักกันจริงค่ะ มีปัญหาแค่นี้นะคะ คุณและคู่ของคุณผ่านไปได้แน่นอนค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ให้ระวังเพศตรงข้ามเข้าไว้นะคะ เขาอาจจะนำเรื่องเสื่อมเสียหรือว่าเดือดร้อนมาให้ เช่น มาขอยืมเงิน หรือเอาคุณไปพูดในทางที่ไม่ดีค่ะ ก็ขอให้รอบคอบตรงนี้เข้าไว้นะคะ ต่อมาจะเป็นพระเกตุค่ะ ย้ายตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมเลยนะคะ ก็สิ้นปีกันเลยทีเดียวค่ะ พระเกตุเนี่ยนะคะ หรือว่าหมายเลข 9 ส่งผลในเรื่องของศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำบุญนะคะ การเดินทางไกล ภาษาต่างประเทศ ออนไลน์ แล้วก็เทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินนะคะ หรือว่ากดุมภะ ก็จะมีผลในเรื่องของการเงินต่างประเทศแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงค่ะ ช่วงนี้นะใครที่ทำออนไลน์โซเชียลหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรที่มันทันสมัยนะคะ พวก gadget ต่างๆเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าช่วงนี้มีเกณฑ์คืบหน้ามีเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ มีรายได้เข้ามาค่ะ รวมไปถึงการขายของโบราณเช่นพระเครื่องของเก่าต่างๆ ของสะสมแบบวินเทจต่างๆเนี่ยนะคะ รายได้ดีค่ะช่วงนี้ บางคนเนี่ยนะคะจะมีรายได้มาจากต่างประเทศ เช่น มาจากภาษาการเดินทางไกลนำเข้าส่งออกพวกนี้ค่ะรวมไปถึงพวกออนไลน์โซเชียลต่างๆด้วยนะ ช่วงนี้คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยช่วยเหลือเรื่องเงินค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ คนที่ชอบสวดมนต์หมั่นภาวนาจิตคิดดีทำดีนะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณจะดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยชาแนะนำเลยนะคะว่าชาวเมษช่วงนี้นะคะ ให้หมั่นทำบุญบ่อยๆ สวดมนต์นั่งสมาธิหมั่นเจริญภาวนาค่ะ แล้วการเงินของคุณเนี่ยจะคล่องขึ้นนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ชาอยากจะแนะนำให้ทำก็คือ ให้นำรายได้ที่มาเนี่ยนะคะ ให้แบ่งไปทำบุญตามกำลังค่ะ ไม่จำเป็นต้องมากเลยนะคะ ให้ทำตามกำลังตามศรัทธาค่ะ ส่งเสริมดวงเรื่องการเงินค่ะ ต่อมาเป็นดาวอังคารนะคะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 27 ธันวาคมค่ะ หมายเลข 3 หรือว่าดาวอังคารเนี่ยนะคะ จะส่งผลในเรื่องของพลังงานความขยัน พลังงานสูง อดทนความลุย บุกบ่าฝ่าฟัน แล้วก็มีความอารมณ์ร้อน ประมาทตัดสินใจเร็วนะคะ และจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งโรคภัยหรือว่ามรณะค่ะ ก็จะส่งผลในเรื่องของสุขภาพอารมณ์ความใจร้อนแล้วก็ความประมาทนะคะ ตรงนี้อยากจะให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่ดาวอังคารเนี่ยเข้าบ้านที่ความหมายไม่ค่อยดี เช่นมรณะเนี่ยนะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ ความประมาท ใจร้อนแล้วก็อุบัติเหตุเป็นพิเศษค่ะ สิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องสุขภาพเป็นอันดับแรก เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าบ้านโรคภัยนะคะ มีผลกับสุขภาพคุณโดยตรง และเข้าบ้านตัวเองค่ะ บวกกับดาวอังคารเนี่ยยังเป็นเจ้าบ้านตัวตนหรือว่าตนุ จึงมีเกณฑ์ที่จะป่วยง่ายมากๆเลยค่ะ รวมกับดาวพุธด้วยนะ ที่มาผนวกกัน เพราะฉะนั้นค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะป่วยจากความดันเลือดลมปวดกล้ามเนื้อหรือว่าอุบัติเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณต้องมีสติรอบคอบมากๆเลยนะคะ ขับรถเนี่ยอย่าขับเร็วนะคะ ห้ามประมาทเด็ดขาดค่ะ ลำดับต่อมาคือดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายวันที่ 17 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 17 ธันวาคมนะคะ 1 เดือนเต็ม หมายเลข 1 หรือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ส่งผลในเรื่องของความโดดเด่น ความเป็นผู้นำ ความมั่นใจ ความรับผิดชอบ กล้าตัดสินใจนะคะ แล้วก็มีความดื้อรั้น เอาแต่ใจ แล้วก็ใจร้อนหงุดหงิดง่ายค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งโรคภัยหรือว่ามรณะนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็จะส่งผลในเรื่องสุขภาพความมั่นใจ แล้วก็ในเรื่องของบริวารค่ะ ช่วงนี้นะคะ ต้องระวังในเรื่องของมือเท้าหูตาสมอง ช่วงนี้ชาวลัคนาเมษนะคะ จะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ประมาท เพราะว่ามีดาวถึง 3 ดวงเนี่ยนะคะ มารวมตัวกันอยู่ที่ตำแหน่งโรคภัยเลยค่ะ ซึ่งมีผลกับสุขภาพของคุณโดยตรงนะ ในช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เป็นเวลาไม่นานค่ะ แค่เดือนเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ นอกจากสุขภาพของตัวคุณเองแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ ก็คือพวกลูกหลานบริวารนะคะ พวกเขาเหล่านั้นก็อาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันและกันนะคะ ทางที่ดีค่ะ ให้พากันไปตรวจสุขภาพเลยนะคะ เป็นเรื่องเป็นราว จะได้ make sure นะคะ ว่าถ้าเกิดความเจ็บป่วยเล็กน้อยขึ้นมาจะได้รักษาทันค่ะ และดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายในเดือนนี้นะคะ ก็คือดาวพุธค่ะ ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคมนะคะ อย่างที่ชาบอกไปแล้วนะว่าดาวพุธหรือว่าหมายเลข 4 นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร การพูด การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงนะคะ การขายโซเชียลออนไลน์ต่างๆเนาะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งความเจริญหรือว่าสุภะนะคะ ก็จะมีผลในเรื่องของความเจริญ ความก้าวหน้า การเดินทางไกลต่างประเทศ แล้วก็มีในเรื่องของศัตรูคู่แข่งด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวเมษวาจาเป็นทรัพย์ ถ้าพูดดีพูดเป็นนะ รู้จักใช้คำพูดสามารถนำมาซึ่งความเจริญและโอกาสดีๆ มาให้คุณได้นะคะ แนะนำค่ะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีมากๆที่คุณจะออกไปเจอผู้คนนะคะ เช่นไปงานสัมมนาโรงเรียนทักษะใหม่ๆนะคะ จะได้เจอสังคมใหม่ๆ ที่จะนำมาซึ่งโอกาสหรือว่าไอเดียใหม่ๆในการทำธุรกิจนะคะ หรือว่าทำให้สิ่งที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ดีขึ้นไปอีกค่ะ มีเรื่องน่ายินดีนะคะ ก็มีเรื่องที่ต้องระวังค่ะ เพราะว่ายิ่งเราได้ดีนะคะ ก็จะต้องมีคนริษยาเป็นธรรมดาค่ะเคยได้ยินใช่ไหมคะว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวประโยคนี้นะคะ สามารถใช้ได้ตลอดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง มีคนรักก็ต้องมีคนไม่ชอบมีคนอิจฉาเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นขอให้คุณรอบคอบและมีสติค่ะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะช่วงนี้นะคะจะพูดจะจาอะไรกับใครนะคะ ก็ต้องดูและระวังเป็นพิเศษนะคะ ให้ระวังคำพูดด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ดาวพุธจะส่งผลดีเนี่ยนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ค่ะ มีพลังงานดึงดูดศัตรูเข้ามาเช่นกันนะคะ และบางทีบางครั้งเนี่ยนะคะ ศัตรูคู่แข่งของคุณก็อาจจะมีไพ่เหนือกว่า หรือว่ามีอำนาจเหนือกว่าคุณนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะสามารถมาขัดแข้งขัดขาคุณได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ชาวลัคนาเมษสรุปเลยนะคะ ชาวลัคนาเมษเดือนนี้นะคะ เรื่องสุขภาพต้องมาที่1นะคะ แล้วก็ทำอะไรเนี่ยจะต้องมีสติและรอบคอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีดาวทั้งหมด3ดวงนะคะ มารวมตัวกันอยู่ที่ตำแหน่งโรคภัยหรือว่ามรณะนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ที่ป่วยง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการเดินทางนะคะ หรือเจ็บป่วยจากความประมาทความใจร้อนของคุณค่ะ ฟังแล้วนะคะ ก็ไม่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยจิตตกหรือว่าคิดมากนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คนเราเนี่ยควรจะมีสติและความรอบคอบอยู่เสมอจริงไหมคะ แต่แค่ช่วงนี้นะคะ ชาวเมษชาอยากจะให้ระวังเป็นพิเศษก็เท่านั้นค่ะ
และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนนี้ค่ะชาหวังว่าคำแนะนำของชานะคะ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ อะไรนะคะที่เราฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้เป็นกำลังใจค่ะ แต่อะไรที่ฟังแล้วนะคะ รู้สึกจิตตกก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ ปล่อยวางนะคะ แล้วก็รับแต่พลังงานดีๆไปค่ะ อยากจะบอกทุกท่านอย่างนี้นะคะว่าชีวิตคนเราค่ะมีทั้งเรื่องดี แล้วก็มีอุปสรรคที่เราจะต้องเจอนะคะเวลาที่พลังงานหรือว่าดวงเราดีๆเนี่ยนะคะ เราก็ทำให้เต็มที่ แต่เวลาที่พลังงานไม่ดีหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาใดๆเนี่ยนะคะ เราก็ควรมีสติตั้งรับค่ะ แล้วก็ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ชีวิตของเราค่ะ จะดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ความคิดและการกระทำของเราล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ ที่ฟังกันจนจบคลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขกายสบายใจไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะคะ มีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตร่ำรวยเงินทองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ